อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาชวนเด็กๆอ่านดุอากลับเข้าบ้านค่ะก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีแล้วอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ
บิสมิลลาฮิ
บิสมิลลาฮิ
วะลัจนา
วะลัจนา
วะบิสมิลลาฮิ
วะบิสมิลลาฮิ
คอรจนา
คอรจนา
วะอะลัลลอฮิ
วะอะลัลลอฮิ
ร็อบบินา
ร็อบบินา
ตะวักกัลนา
ตะวักกัลนาอีกหนึ่งครั้งนะคะ
บิสมิลลาฮิ
บิสมิลลาฮิ
วะลัจนา
วะลัจนา
วะบิสมิลลาฮิ
วะบิสมิลลาฮิ
คอรจนา
คอรจนา
วะอะลัลลอฮิ
วะอะลัลลอฮิ
ร็อบบินา
ร็อบบินา
ตะวักกัลนา
ตะวักกัลนา มาชาอัลลอฮ์ค่ะก็เมื่อเด็กๆเข้าบ้านแล้วนะคะอย่าลืมล้างมือก่อนที่จะหยิบจับสิ่งของนะคะคุณครูขอฝากไว้เท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์